สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีดีมีไลฟ์หรือว่าดีดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะของวันนี้เราทำลัคนาราศีพฤษภคนที่เกิด นะคะลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายน 15 วันนี้นั่นเองตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะมาคือดวงของคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะคะหรือคนที่เกิดราศีพฤษภดูได้ทั้งทางไทยและทางเทศนั่นเองนะคะช่วงเวลานี้ 15 วันนี้คนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภจะนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะนะคะให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายแม้ว่าหนทางคุณจะมองยังไม่เห็นหนทางว่าโอกาสคุณจะเป็นอย่างไรแต่ให้คุณแน่วแน่และศรัทธาเชื่อมั่นในตัวเองเพราะนี่คือ Two of Swords Two of Swords แม้ว่าตัวคุณจะถูกปิดตาอยู่ให้คุณเล็งเป้าหมายให้แน่ชัดสิ่งนั้นมันก็แค่นะคะเป้าเล็กๆนั่นเองนะคะและนี่คือชีวิตของคุณและนะคะ Four of Pentacles คุณจะมีเงินเก็บคุณจะมีเงินออมคุณปรารถนาคุณมีเป้าหมายของคุณหรือยังคะณตอนนี้เวลานี้คุณรู้สึกรักและห่วงแหนเงินมากขึ้นเมื่อคุณรักและห่วงแหนเงินเงินก็จะเข้ามาหาคุณณช่วงเวลานี้ให้โฟกัสให้แน่วแน่และลงมือทำไม่ต้องหวาดกลัวสิ่งใดแม้ว่าสถานการณ์สิ่งใดจะเข้ามาหาคุณชาวลัคนาราศีพฤษภเราบอกเลยนะคะไม่ต้องกลัวสิ่งใดทั้งนั้นเพราะคุณเป็นคนที่ในรอบ 18 ปีโชคของคุณกำลังจะเข้ามา จงฉกฉวยโอกาสนี้ให้มากๆจะเกิดอะไรขึ้นบอกว่าคุณเป็นคนที่มีดวงดีสำหรับคนที่เกิดพฤษภหรือราศีพฤษภนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะละนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องการเงินถ้าตอนนี้เวลานี้ Six of Pentacles ถ้าคุณไม่มีเงินคุณจะได้รับการ support ช่วยเหลือทางด้านการเงินแต่ถ้าคุณมีเงินแล้วจะมีคนมาหยิบยืมเงินคุณนะคะเขาจะรู้ว่าแม้ว่าคุณจะซุกซ่อนมากขนาดไหนว่าคุณเป็นคนไม่มีเงินนะคะทั้งที่คุณมีเงินในธนาคารหรือว่ามีเงินอยู่ในตู้เซฟของคุณมันก็มีแหละนะคะมีเลยแหละค่ะแต่คุณก็ทำตัวว่าไม่มีเงินแต่ว่าคนอื่นรู้เมื่อคนอื่นรู้เขาก็จะมาฉกฉวยโอกาสมาหยิบยืมเงินกับคุณเพราะเขามองเห็นว่าคุณเป็นคนซื่อคุณเป็นคนใจดี พฤษภอะนะคะ คุณจะเป็นคนใจดี เป็นคนที่ง่ายๆ ไม่กล้าทวงหนี้ด้วยซ้ำ นั่นแหละค่ะ เหตุผลที่คนอื่นเขามาหยิบยืมเงินคุณง่ายๆ เพราะว่าเขารู้ว่าคุณไม่กล้าทวงเงินเขา และคุณไม่กล้าปฏิเสธเมื่อเขามายืมเงินคุณนั่นเองนะคะ และถ้าคุณไม่อยากที่จะโดนใครมายืมเงินคุณ คุณก็เอาเงินไปทำบุญสัก5บาท สัก10บาท เป็นการแก้เคล็ดนั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ และบางสิ่งบางอย่าง ช่วงเวลานี้เราบอกเลยว่าให้คุณทำบุญทำทานกับสัมภเวสีเยอะๆนะคะ เพราะว่าสัมภเวสี มาทำให้คุณอะหมุนเงินอยู่นะคะ บางทีสัมภเวสีก็มาในรูปแบบต่างๆ มาในรูปแบบมนุษย์นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำได้กวาดน้ำลงดินคว่ำขัน นะคะ ให้กับสัมภเวสีให้กับเจ้ากรรมนายเวรณช่วงเวลานี้ เพราะคุณเห็นมือไหมคะ มือที่ไม่รู้มาจากไหนบ้าง มาฉกฉวยเงินของคุณนั่นแหละค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะสำหรับคนที่เกิดชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภณช่วงเวลานี้ แล้วคุณจะขาดแคลนค่ะนะคะ ถ้าคุณให้คนหยิบยืมเงินไปโดยไม่ดูหน้า เพราะว่าเงินออกจากกระเป๋าคุณแล้วอ่ะ มันไม่มีทางได้มาง่ายๆนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เวลานี้หรือบางท่านใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ เมื่อรู้ว่ามีเงินอยู่ในบัญชี ก็อยากจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนไม่รู้ว่าเงินที่มันอยู่ในแอปธนาคารหรือว่ามันอยู่ในไหน มันกำลังล่อยหลอลงแต่บางท่านไม่ใช่อย่างนั้น บางท่านกำลังบางคนมีโชคมีลาภเข้ามาโชคลาภครั้งนี้ทำให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะทุกคน เราสับให้แล้วนะทุกคน นี่คืออะไรคะ Seven of Pentacles นะคะ ตัวตนของคุณชีวิตของคุณจะถูกพลิกล็อกค่ะนะคะพลิกล็อกอย่างมหาศาลคุณอาจจะมีโชคลาภเมื่อวันที่ 16 ก็ได้ เพราะว่าวันนี้เราอ่านวันที่ 17 นะคะ คุณอาจจะมีโชคลาภโชคลาภครั้งนี้ทำให้คุณได้ปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินแล้วมันก็ถึงเวลาที่คุณจะมีเงินเก็บเงินออมนั่นเองนะคะ Seven of Pentacles คุณพร้อมหรือยังคะ ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณได้เจออุปสรรคปัญหาในเรื่องความขาดแคลนคุณไม่ต้องกลัวเรื่องความขาดแคลนอีกต่อไป 15 วันนี้คุณได้ปลดล็อกหนี้สิน คุณจะได้มีเงิน เงินนี้เราไม่รู้ว่าคุณได้มาจากไหน แต่คุณไปหยิบยืมใคร ใครเขาก็ให้หยิบยืม ความมั่งคั่งร่ำรวยจะเกิดคุณ 1,000,000%ค่ะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภ เพราะตอนนี้คุณจะมีเงินเก็บเงินออม เมื่อมีเงินเก็บเงินออมนะคะ ให้คุณรักเงินมากๆนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณชีวิตของคุณจะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนับจากนี้ด้วยบุญกุศลกำลังด้วยบุญกุศลที่คุณสร้างให้ หรือว่าด้วยบุญกุศลที่คุณทำให้สัมภเวสีนะคะ กวาดน้ำคว่ำขันนั่นแหละค่ะทำให้คุณมีเงินจากที่ไม่มีเงินกลายเป็นคนมีเงินแล้วมีเงินเก็บโชคลาภวาสนาบุญบารมีของคุณมาถึงคุณแล้ว ชีวิตของคุณหรือคุณไปสร้างบุญสร้างกุศล บางสิ่งบางอย่างทำให้อยู่ดีๆชีวิตของคุณก็ได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนโดยอัตโนมัติ มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขคุณเห็นไหมคะ ชีวิตของคุณแปลง่ายมากเลยค่ะ Page of Cup ชีวิตของคุณจะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขราวปาฏิหาริย์จากที่ไม่มีเงินเลยนะคะ เหลือติดกระเป๋า 5 บาท เหลือติดกระเป๋า 20 บาท กลายเป็นคนที่มีเงิน มีเงินเก็บ ไม่ใช่มีเงินแค่เงินเก็บ แต่สามารถนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ ความสุขของคุณที่กำลังจะเข้ามา หรือบางคนเข้ามาแล้ว ให้คุณเรียนรู้และเข้าใจนะคะ การที่คุณได้เจอความขาดแคลนครั้งนี้ทำให้คุณได้เรียนรู้คนที่เข้ามาหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์ และคนที่เดินออกจากชีวิตของคุณไป โดยที่คุณร้องตะโกนหาความช่วยเหลือจากเขา เขาก็ไม่เหลียวมองคุณ เมื่อเขานะคะรู้ว่าคุณมีเงินคุณอย่าเปิดเผยว่าคุณมีเงินนะคะ ปาฏิหาริย์นี้เกิดขึ้นกับคุณแล้ว เพราะฉะนั้นเรียนรู้และเข้าใจ เมื่อมีเงินเข้าก็ต้องมีเงินออก คุณได้รู้เรียนรู้ความขาดแคลนสักขนาดนี้ หวังว่าคุณคงไม่ไปเรียนบทเดิมซ้ำซากนะคะต่อค่ะ โอ้ my god บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ทันใจคุณเห็นไหมคะ ให้โฟกัสนะคะ บางคนนะคะ รู้สึกโอ๊ยฉันรอฉันอยากมีโชค ฉันอยากมีลาภฉันอยากมีเงินมากกว่านี้ สมมุติว่าคุณได้เงินเอาง่ายๆเลยนะคะ มีคนมายื่นเงินให้คุณสักนะคะ 60,000 แต่คุณรู้สึกว่าโอ๊ยมันไม่พอใจ ฉันอยากได้มากกว่านี้ ฉันอยากได้เป็น10 ล้าน แต่คุณลงทุนแค่ 6,000 แต่คุณได้ 60,000 มันก็เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณแล้ว และนี่คือใจเย็นๆ บางคนยังไม่ถึงเวลา บางคนยังอยู่ในสถานะที่ขาดแคลนอยู่ แต่ถ้าคุณโฟกัสในสิ่งที่มีนะคะ เดี๋ยวสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณจะมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมาช่วยให้คุณได้รับเงินก้อนโตนั่นเองภายใน 15 วันนี้สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือคนที่เกิดราศีพฤษภนั่นเองนะคะ ให้คุณมีสมาธิอยู่กับตัวเองไปหลั่นล้าตรงไหนก็ได้ค่ะ ทำตัวเองให้มีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลานั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ ชีวิตคุณไม่เกิน1อาทิตย์ นี่คืออะไรคะ1ธนูก็คือ Ace of Swords Ace of Swords หมายถึงความสำเร็จที่คุณจะได้โชคลาภเงินทองวันนี้คุณอาจจะมีโชคลาภก็ได้นะคะ วันที่ 17 นี้ใครมีโชคมีลาภวันที่ 16 ที่แล้วมา วันที่ 16 มั้งคะ แล้วคุณกำลังไปขึ้นเงินด้วยซ้ำเพราะว่านี่คือเงินที่คุณจะได้รับความสำเร็จแต่บางคนถ้าไม่ได้รับวันที่ 16 วันที่ 17 นี้คุณจะได้รับภายในอาทิตย์นี้ เพราะดวงชะตาของคุณภายใน 15 วันนี้ มีแต่ความสำเร็จจะเข้ามา อะไรที่คุณไม่มั่นใจ ให้คุณปล่อยวางนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจรอคอย ให้ทำตัวชิวๆเมื่อคุณทำตัวชิวๆสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ดีจะเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะ เพราะมันขึ้นนะคะ Eight of Swords ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ให้โฟกัสในสิ่งที่ทำอย่ารอคอยวาสนา อย่ารอคอยเวลา อย่ารอคอยโชคชะตาให้ลงมือทำแล้วสิ่งนั้นมันจะสำเร็จตามที่คุณปรารถนาภายใน1อาทิตย์นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณใครมีโชคค่ะ ใครมีโชคคะราศีพฤษภหรือนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภนี่คืออะไรคะ The Wheel of Fortune ภายใน 10 วันนี้นะคะ หรือว่าเร็วสุดก็คือ 1 วัน เราให้เลยว่าเร็วสุด 1 วันก็คือวันไหนที่คุณเข้ามาดูภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ นี่คือ The Wheel of Fortune คุณมีโชคมีลาภค่ะ คุณมีโชคตั้งแต่วันที่ 16 แล้ว โชคลาภครั้งนี้ทำให้คุณได้เดินออกมาจากความขาดแคลนนะคะ เหมือนการ set zero ชีวิตของคุณนะคะ ที่คุณเจอนะคะ ความขาดแคลน ความขาดแคลนก็จะหายไปในชีวิตคุณ สิ่งใหม่ๆ อย่าลืมนะคะ ในรอบ 18 ปีนี้ราศีพฤษภคุณได้พ้นเคราะห์พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย แต่ทำไมคุณยังเจอสถานการณ์แบบนั้นแบบนี้อยู่ ก็คุณไม่ลงมือทำไงคะ เราบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องลงมือทำนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามโชควาสนา The Wheel of Fortune มาถึงคุณแล้ว คุณปรารถนาจะมีโชคลาภคุณจะได้โชคลาภคุณปรารถนาจะมีอสังหาริมทรัพย์ คุณจะมีอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะคะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ The Lover รักตัวเองให้เป็น ตอนนี้เวลานี้เฝ้ารอใครบางคนเข้ามาให้มีชีวิตชีวาหรือเปล่าคะ ไม่ต้องเฝ้ารอค่ะ เพราะยังไงคุณก็เจอคู่แท้ แต่ถ้าคนมีคู่สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือคนที่เกิดราศีพฤษภ นะคะ คุณเจอคู่ที่ใช่ เจอคนรักที่ใช่อยู่แล้วนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขของคุณ ชีวิตสิ่งใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นกับคุณ The Lover คุณปรารถนาสิ่งไหนคุณจะได้สิ่งนั้น เพราะมันคือการ set zero ในชีวิตคุณ การกลับมารักตัวเอง Turning Point เห็นไหมคะ The Wheel of Fortune ก็เหมือนการ Turning Point กลับมารักตัวเอง ถ้าไม่ต้องรอให้ใครมารักคุณ คุณจงรักตัวของคุณเองเท่านั้นพอค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใคร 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 ใครคะ ถูกรางวัลใหญ่ คุณเป็นผู้โชคดี แต่ถ้าตอนนี้คุณยังไม่ถูกรางวัลใหญ่นะคะ คุณก็ได้รางวัลนะคะ แล้วรางวัลนี้จะทำให้ชีวิตคุณได้ปลดล็อก ปลดหนี้ ปลดสิน ได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน แล้วได้เป็นมหาเศรษฐี แต่ถ้าวันที่ 16 คุณยังไม่ได้รับ คุณจะได้รับภายใน 15 วันนี้ นั่นเองนะคะ เพราะนี่คือ Ace of Pentacles ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแล้ว นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่เคยเกิดกับคุณ คุณไม่เคยมีโชค มีลาภ มีวาสนาแบบคนอื่นเขา อยู่ดีๆ วาสนาก็เหวี่ยงไม้คุณได้เจอได้พบได้มีโชค มีลาภ Ace of นะคะ Ace of Swords ภายใน 1 อาทิตย์ หรือตั้งแต่วันที่ 16 แล้ว และนี่คือ Ace of Pentacles การเงินล้วนๆ โชคลาภแบบฟลุกๆ เพราะมันขึ้น Page of Cup นั่นเองชีวิตมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชีวิตนี้ ชีวิตของคุณ คุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง และที่สำคัญ Knight of Swords ถ้าคุณเป็นผู้ชายให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย แล้วเดินทางไปสู่เป้าหมายในชีวิตคุณ อย่านั่งรอโอกาส อย่านั่งรอวาสนานะคะ ยิ่งคุณนั่งรอโอกาสวาสนาระยะเวลาการรอคอยมันเนิ่นนาน แต่ถ้าคุณลงมือทำบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่คุณรัก สิ่งนั้นมันจะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วแบบที่คุณไม่เชื่อว่าทำไมเวลามันเดินเร็วเหลือเกิน ทำไมอยู่ดีๆ มันถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตของคุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความฉลาด แม้หนทางที่คุณเดิน แม้หนทางที่คุณขับรถไป มันจะมีขวากหนามอุปสรรคยังไงระหว่างทาง อย่าลืมมองข้างทาง เพราะระหว่างทางมันมีบทเรียนที่ดีๆ สอนคุณอยู่นั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภคุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณโฟกัสที่เป้าหมาย คุณเรียนรู้ คุณเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว และยังไงต่อคะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณเรียนรู้คุณเข้าใจคุณศึกษาในสิ่งที่คุณชอบ ศึกษาในสิ่งที่คุณหลงไหลนั่นแหละค่ะ มันจะนำพาให้คุณก้าวกระโดดแบบที่น่าเหลือเชื่อ จากที่คนที่ ขาดมีความขาดแคลนในชีวิตไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ เมื่อคุณเรียนรู้ศึกษาเข้าใจตัวเองสิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณง่ายดายคุณได้รับอะไรรู้ไหมคะ ถ้าคุณศึกษาและเข้าใจชีวิตตัวเอง คุณจะได้รับพลังงานดีๆ พลังงานนี้จะส่งต่อให้กับคนที่อยู่ข้างๆคุณได้รับพลังงานจากคุณด้วยนั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าตอนนี้เวลานี้คุณอยากจะศึกษาเรียนต่อนะคะ คุณก็ได้รับการศึกษาเรียนต่อในสถาบันที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god Knight of Wands นะคะ ธุรกิจการงานของคุณ คุณอาจจะเจอคนที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภ Knight of Wands ถ้ามันเหนื่อยก็พัก อย่าไปเร่งรีบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจังหวะชีวิตของมัน Knight of Wands ก้าวไม้เท้าความสุขเกิดขึ้นอยู่ที่เรานะคะ ถ้าคุณรู้จักเหนื่อยแล้วก็พัก ไม่ใช่เหนื่อยแล้วก็อยากทำให้เสร็จ แต่เมื่อทำเสร็จงานมันไม่สวย มันก็ต้องกลับมาทำรื้อใหม่อยู่ดี เพราะฉะนั้นเหมือนคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ถ้าคุณมีความเกรงใจลูกน้องไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลัง คุณเป็นคนที่แบกรับภาระองค์กรไว้ทั้งหมด แม้ว่าคุณจะมีความเหน็ดเหนื่อยมากขนาดไหน คุณจะต้องรู้จักถอยวาง รู้จักปลดปล่อยบ้างนะคะ อย่ายึดติดกับเรื่องบางสิ่งบางอย่าง อย่าเป็นคนที่ นะคะ มีความยึดติดอยู่ตลอดเวลา ให้รู้จักปล่อยวาง ถ้าแผน A มันไม่สำเร็จ ให้ทำแผน B ถ้าแผน B ไม่สำเร็จ ให้ทำแผน C อย่าลืมพยัญชนะภาษาอังกฤษมีตั้งนะคะ 25 ตัวอักษรแล้วไฉนเล่า คุณถึงจะเรียนแค่แผน A ค่ะเพราะฉะนั้นก้าวไม้เท้าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง สิ่งที่คุณยึดติดในเรื่องการงานนะคะ การงานในหน้าที่คุณบอกว่าโอ๊ยงานเหนื่อยจังเลย มีงานเยอะจังเลย แล้วทำไมคุณบ่นกับตัวเอง แล้วทำไมคุณไม่พูดกับหัวหน้าคุณคะ ถ้าคุณเป็นลูกน้อง คุณจะต้องเจรจารู้จัก ไม่ต้องคิดว่าโอ๊ยเขาจะคิดแบบว่าเราเป็นคนแบบว่าหนักไม่เอาเบาไม่สู้เขาจะไล่เราออกไม่ค่ะ ถ้าคุณกล้าพูดตรงๆ ทุกคนจะต้องยอมรับในคำพูดของคุณ คุณลองเปลี่ยน mindset ของคุณนะดูนะคะ และถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณแบกภาระทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเอาเข้าที่ประชุมนะคะ แล้วก็ทำ Gantt chart ไปเลยค่ะ ให้ทุกคนได้รู้ ทำ present ไป ทำ present ให้คนอื่นได้รู้ว่างบประมาณมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ แล้ว ควรนะคะลดระดับตรงนี้ตรงนี้ลงให้เข้าใจทุกส่วนทุกหน้าที่ และบอกเขาให้ชัดเจนในส่วนงานที่เขาทำว่าทำไมเขาต้องเจอแบบนี้แบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กบอกกับเขาแบบนี้นั่นเองก็ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยานอยู่แล้วค่ะ นี่คืออะไรคะ Knight of Swords อัศวินถือดาบ แล้วนี่คืออะไรคะ Page of Swords เมื่อคุณรู้จักพัก เมื่อคุณรู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดติด ใช้แผน A แผน B แผน C มีแผนสำรองอยู่ตลอด และสิ่งนั้นมันจะแก้ไขได้อย่างง่ายๆ แค่คุณเรียนรู้และเข้าใจ ลองถอยห่างออกมาสักนิดหนึ่งสักก้าวหนึ่ง แล้วคุณจะเห็นมองโลกที่กว้างขึ้น มองธุรกิจของคุณได้กว้างขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าเป็นลูกน้อง หรือว่าทำงานราชการนั่นเอง ชีวิตของคุณก็เหมือนไพ่สำรับนี้ที่มา guideline ให้คุณได้รู้ก่อนใครว่าชะตาชีวิตที่คุณเจออยู่ขณะนี้ คุณกำลังจะถูกปลดล็อกด้วยสองมือของคุณนั่นเอง จิตวิญญาณของคุณที่กำลังจะนำพาองค์กรก้าวไปสู่ยุคที่คุณปรารถนานั่นเองต่อค่ะ มันจบแล้วค่ะนะคะ นี่คือ Ten of Swords นะคะ สิ่งที่คุณนะคะ เจอมาอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคุณเรียนรู้ เรียนถูก เรียนผิด เรียนแก้ คุณใช้แผน A แผน A มันไม่ work คุณกำลังจะก้าวไปสู่ยุคศรีวิไลเพื่อชะล้างยุคแผน A ของคุณให้หมดสิ้น แล้วคุณจะได้เป็นคนใหม่นะคะ โชคลาภวาสนาของคุณณตอนเราเชื่อว่ามีใครหลายๆคนก็อยากประสบความสำเร็จแบบคุณนะคะ มีใครหลายๆคนเขายังไม่เจออุปสรรคปัญหาแบบนี้ เมื่อคุณได้เจออุปสรรคปัญหาแบบนี้ มันเป็นเหมือนบททดสอบชีวิตของคุณให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ไม่ได้เดินหลงทางอีกต่อไปนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ คุณเห็นไหมคะ นี่คือความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น คุณไม่ได้เดินหลง คุณไม่ได้เดินหลงป่าอีกแล้ว ความสำเร็จมาด้วยความมานะพยายามของคุณ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Nine of Pentacles สิ่งที่คุณจะได้มาคือความสำเร็จ การเงินรายได้ที่ได้มาด้วยความมุมานะของความพยายามของคุณ ความไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาในชีวิตคุณรายได้เป็นรายได้ค่านายหน้า เป็นรายได้ค่าโบนัสค่าคอมมิชชั่น รายได้อะไรต่างๆก็ตามแต่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเงินเดือนนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณพร้อมหรือยังคะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ณ ตอนนี้ Hierophant นะคะ นี่คือนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ด้วยบุญกุศลที่คุณได้อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ไม่ว่าเจ้ากรรมนายเวรจะมารูปแบบไหนก็ตามแต่ และนี่แหละค่ะนะคะ Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้ไม่มีใครเห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้อาจจะเป็นครูครูบาอาจารย์ คนที่คุณเคารพนับถือ เขาจะชี้ช่องทางใหม่ๆให้กับคุณนั่นเอง หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นนั่นเองนะคะ ท่านคอยดูพฤติกรรมคุณอยู่ ท่านรักและเอ็นดูคุณอยู่นั่นเองนะคะ เชื่อได้แต่อย่างมงายนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god นี่คือความสุขความสำเร็จของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง สิ่งใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองการเริ่มจากสิ่งใหม่ๆ เริ่มที่ไหนคะ เริ่มที่ตัวคุณก่อนคุณจะมีโชคลาภนี่คือ Ace of Cup ไข่มุกยังไงก็คือเป็นไข่มุกอยู่ดี ความมีคุณค่า ความงามสง่าในตัวคุณไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ เราบอกเลยว่า Ace of Cup ในสำรับนี้ไม่เคยออกเลย เป็นครั้งแรกนะคะ เราใช้สำรับนี้เปิดนะคะในการอ่านแรนดอมบ่อยครั้ง แต่ว่า Ace of Cup อะออกยากมากเลย เพราะฉะนั้นคุณก็คือเม็ดมุกที่มันมีราคามหาศาล มุกยังไงก็คือมุก และมุกยังทรงคุณค่าสวยงามเสมอ แม้มันจะอยู่ในที่แห่งไหนก็ตาม เหมือนชีวิตคุณโอกาสใหม่ๆ ความสุขใหม่เข้ามาหาคุณนี่คือสิ่งที่พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเคียงข้างคุณอยู่เสมอ คุณคือ number one ในการเป็นลูกหลักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นแล้ว แต่คุณจะต้องลงมือทำไม่ใช่รอวาสนา ไม่ใช่รอนะคะ วันวอเวลานอ ฤกษ์งามยามดีไม่เอาค่ะนะคะ นี่คือพลังงานของคุณภายใน 15 วันนี้นะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าจะเป็นโชคลาภการงานการเงินความสำเร็จนะคะ สิ่งใดที่คุณปรารถนา คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิง ณ ตอนนี้เวลานี้ Queen of Swords คนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือคุณที่เป็นผู้ชายก็ตามแต่อำนาจวาสนาของคุณ สิ่งที่คุณได้มาด้วยความมานะพยายามคุณเจอวิบากกรรมทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดสิ้นแล้ว นี่คือจังหวะชัยชนะรอยยิ้มที่เปื้อนไปด้วยใบหน้าของคุณเต็มไปด้วยในใบหน้าของคุณ แม้คุณจะเป็นคนที่หน้าดุแต่เมื่อไหร่ที่คุณยิ้ม โลกจะสดใสขึ้นมาทันที Queen of Swords ราชินีถือดาบ ราชินีที่กว่าจะได้มาต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนั่นเองนะคะ ความสุขความมั่งคั่งร่ำรวย คุณหวังให้องค์กรของคุณ คุณหวังให้ครอบครัวของคุณมีความสุข ตำแหน่งหน้าที่ของคุณเราบอกเลยว่าคุณไม่ใช่เป็น user ธรรมดาแน่นอน ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณมีระดับเป็นระดับหัวหน้าหรือเจ้าของกิจการ1,000,000%ค่ะ และตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับความสำเร็จความยิ่งใหญ่ขึ้นบัลลังก์อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ไข่มุกยังไงก็คือไข่มุกอยู่วันยังค่ำต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะโลกใบใหม่ของคุณเกิดแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง จบแบบเจ็บๆ จบแบบเจ็บครั้งนี้มันคือวัคซีนที่ดี แม้แต่คุณจะเจอโรคภัยไข้เจ็บที่ร้ายแรงอุปสรรคมากมายปัญหาขนาดไหน เมื่อนะคะ หน้าฝนผ่านไปสิ่งใหม่ๆจะออกดอกออกผลสวยงามเสมอ และนี่คือชีวิตที่ชุ่มฉ่ำของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง The World ดอกไม้ที่สวยสดงดงามความสุขที่ยิ่งใหญ่สิ่งที่คุณปรารถนา Congratulation กับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภหรือราศีพฤษภภายใน 15 วันนี้หรือ 16 วันนี้ ครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายน บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ สิ่งไหนที่มันจบไปแล้วไม่ต้องไปอาลัยอาวรณ์ค่ะ เพราะสิ่งใหม่รอคุณอยู่ข้างหน้า ตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจโลกใบใหม่ความสุขของคุณเกิดขึ้นแล้ว ภายใน 15 วันนี้ บางที 10 ดาบมันอาจจะจบลงแล้วล่ะค่ะ นี่คือสิ่งใหม่ๆ ความสุขครั้งใหม่ในชีวิตคุณ คุณพร้อมหรือยังคะ เราบอกเลยว่าคุณพร้อมตั้งแต่คุณที่เกิดคุณที่เปิดเข้ามาเห็นคลิปนี้ เพราะคลิปนี้ส่งให้คุณได้รับรู้ว่าภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณที่เกิดลัคนาราศีพฤษภไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง มีโชคมีลาภความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณอย่างปาฏิหาริย์และที่สำคัญคุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน 1,000,000%ค่ะ Oh my god The Devil ระวังเรื่องอารมณ์ค่ะ ระวังเรื่องอารมณ์ เพราะอารมณ์เนี่ยมันจะเป็นตัวนำทำให้เกิดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง อารมณ์เมื่อใช้ให้มันถูก มันก็ถูก แต่ถ้าเราระงับอารมณ์ไม่ได้ มันก็มีแต่เสียกับเสีย อารมณ์ในครั้งนี้บอกเลยว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ เพราะว่าเป็น Knight of Swords นะคะ หรือว่าคุณเฝ้ารอคอยบางสิ่งบางอย่าง อย่าเฝ้ารอ อย่ารอคอย จงหมั่นทำสิ่งที่คุณมี passion สิ่งที่คุณหลงใหล และที่สำคัญ อย่าโทษใคร และอย่าโทษตัวของคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ใหญ่เงินเข้ามาหาคุณ คุณได้ปลดล็อก เมื่อเงินเข้ามาหาคุณก้อนใหญ่ครั้งนี้นะคะ ให้บอกตัวเองเสมอว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้วนะ ให้พูดกับตัวเองแบบนี้ ถ้าคุณพูดกับตัวเองแบบนี้ คุณจะมีความรักความหวงแหนเงินมาก แต่ถ้าคุณคิดว่าโอ๊ยเดี๋ยวก็หาได้ใหม่ไม่เอาค่ะ จงเป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงิน บอกว่าเงินนี้คือก้อนเงินก้อนสุดท้ายของเรานะ เราจงรักและหวงแหนเงิน ใครจะมาหยิบยืมเงินคุณ คุณก็ต้องตระหนักให้ถี่ถ้วนนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รักตัวเองค่ะ รักตัวเองใครจะมาหยิบยืมเงินคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือคนในครอบครัวของคุณก็ตามนะคะ เข้ามาหาคุณ ระวังได้แต่อย่าระแวงเมื่อเขาเห็นคนมีทรัพย์มีสินการเปลี่ยนไปพลังงานของคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดี คุณปรารถนาสิ่งใดให้โฟกัสถามตัวเองว่าสิ่งนี้คุณมีความสุขไหม ถ้าสิ่งนี้คุณถามตัวเองแล้ว ได้คำตอบว่ามีความสุข คุณก็ต้องเพ่งเล็งในสิ่งนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณถามตัวเองว่าสิ่งนั้นมีความสุขไหม คุณยังมีความลังเล แสดงว่าสิ่งนั้นยังไม่ใช่ของคุณนั่นเองนะคะ โอ้โห เราบอกเลยว่าคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภเราขอปิดตรงนี้นะคะ ลัคนาราศีพฤษภให้ระวังเรื่องอารมณ์เกี่ยวกับคนในครอบครัวคุณนั่นเอง ถ้าคุณยังไม่มีคู่ แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ในความรักและการใช้เงินของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานภายใน 15 วันนี้ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแล้ว ขอให้มีสมาธิอยู่กับตัวเองอย่าให้อารมณ์มาเป็นนายเหนือตัวของคุณ เพราะคุณกำลังมีโชคลาภ โชคลาภครั้งใหญ่นี้ เป็นโชคลาภทางด้านการเงินความสำเร็จภายใน1เดือนนี้ด้วยซ้ำนะคะ โลกใบใหม่ของคุณเกิดแล้ว คุณจะได้รับโอกาสดีๆ เงินทอง เงินนี่คือเงินก้อนใหญ่ คุณรอเงินก้อนใหญ่นะคะ บางคนภายใน1อาทิตย์นี้เตรียมรับเงินก้อนใหญ่ได้เลยค่ะ เพราะเงินก้อนนี้จะทำให้ชีวิตครอบครัวของคุณมีความสุข คนโสดความสำเร็จคุณเห็นไหมคะ นี่คืออะไรคะ ความสำเร็จ1ดาบ นี่คือ1ถ้วย แล้วนี่คือ1เหรียญ การเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ คุณว่าปาฏิหาริย์พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่ยังไงนะคะ คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน 1,000,000%แล้วยังมีเงินเก็บเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บให้รักตัวเองให้รักครอบครัวเท่านั้นพอค่ะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ